สวัสดีนะครับสำหรับทำไวๆวันนี้นะครับ จะมาสอนการเอารูปภาพมาทำเป็นตัวหนังสือ หรือว่าการจริงๆแล้วมันคือการเอาภาพเข้าไปใส่ในตัวหนังสือนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็สร้างหน้ากระดาษเปล่าขึ้นมาก่อนนะครับผมทีนี้ แล้วก็ให้เรา คลิก text นะครับผมแล้วก็สร้างคำที่เราต้องการขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เรา เปิด ภาพของเราขึ้นมานะครับผมสามารถลากจากโฟลเดอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ ตรง layer นะครับผมให้ layer ของรูปภาพอยู่ข้างบน layer ของ ตัวหนังสือนะครับผมเรากดปุ่ม Alternate ค้างไว้หรือว่าใน Mac จะเป็นปุ่ม Option นะครับผมค้างไว้นะครับ แล้วเมาส์เราถ้าเราไปจิ้มตรง ระหว่าง layer นะครับผมเส้นคั่นระหว่าง layer มันจะขึ้นลูกศรแล้วก็สี่เหลี่ยมขาวๆแบบนี้นะครับผม มันเป็นการ Clipping Mask นะครับ กดเข้าไปปึ๊ก นี่ครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า รูปภาพของเราเข้าไปอยู่ในตัวหนังสือแล้วนะครับ แต่ถามว่าจะขยับได้ไหมนะครับผมได้นะครับ เราเลือกที่ layer ที่เป็นรูปภาพนะครับผมกด Ctrl T ก็จะขึ้นแบบนี้เนาะสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ อยากให้ตำแหน่งภาพอะไรอยู่ตรงไหนแบบนี้นะครับผม โอเค ในทางกลับกันนะครับผมถ้าเราเลือกที่ Text Layer แล้วเราเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้ Text แบบนี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับผมก็เลือกไปที่ Layer Text นะครับผมแล้วก็กด Effect เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับผม ใส่ กรอบใส่ได้นะครับผม ใส่ bevel ก็ใส่ได้นะครับผมคือใส่เอฟเฟกต์ของ Text ได้เหมือนกับ การทำ text ทั่วไปเลยนะครับผมเขาแค่เหมือนกับการเอาภาพลงมาใส่แทนสีตัวหนังสือแค่นั้นเองนะครับผม ครับผมก็สำหรับทำไวๆตอนนี้นะครับผมก็ไวจริงนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้นะครับผมหรือว่าทำเทคสวยๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ